นี่คือ ลายมือ ที่ไปทำกับอาจารย์เจ้าสัวอ้อมานะคะ สองข้าง อยากบอกว่าเห็นผลเกินคาดค่ะ ไปวันที่สิบสาม วันที่สิบหกก็ได้ข่าวดีเลยนะคะ ข่าวดีหน้าที่นี้ของบิวก็คือ บิวทำวีซ่าอเมริกากับสามีมาสองปีแล้ว ก็คือเงียบ ไม่มีวี่แววว่าจะได้เลย แต่พอวันที่สิบหก ก็คือได้ข่าว ทาง สถานทูตอเมริกานะคะ ส่งอีเมลมาหาสามีว่าภรรยาของคุณได้วันสัมภาษณ์วีซ่าแล้ว ก็คือวันที่สิบสามเดือนมกรานี้นะคะ จะบอกว่า เชื่อสุดๆกับ การสักลายมือกับอาจารย์อ้อ อาจารย์เจ้าสัวอ้อนะคะ ก็คือดีใจมาก และ ที่เชื่ออีกก็คือเชื่อเพราะพี่สาว พี่สาวเป็นคนแนะนำให้ไปนะคะ แล้วตัวพี่สาวเองก็เห็นความ มหัศจรรย์เกิดขึ้นกับตัวเองเหมือนกันนะคะ และอยากบอกว่า ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ ทำให้เรามารู้จัก ในศาสตร์นี้นะคะ เชื่อหมดหัวใจค่ะ และตอนนี้ทางบ้านก็ไปทำกันหมดทุกคนแล้วนะคะ ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ที่ ทำให้ชีวิตมีความหวังขึ้นอีกครั้ง เพราะว่า เมื่อก่อนก็คือริบหรี่มาก ไปดูสำนักไหนมา ไปดูไพ่ตรงไหนมาก็บอกไม่มีวี่แวว ต้องรอก่อน ต้องรอก่อนนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าไปหาอาจารย์แค่สามวันผลลัพธ์ ก็เกิดขึ้นก็คือ ได้วันสัมภาษณ์วีซ่า จากที่รอคอยมาสองปีแล้วนะคะ ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ